สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเลี้ยงเกษียณคุณครูสุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะยออยากให้ทุกคนชมบรรยากาศกันก่อน พอเรามาถึงพวกเราก็พร้อมตัวพร้อมใจกันที่จะทำกับข้าวพอทำเสร็จจะมานั่งกินรับประทานกันค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นโซนปิ้งย่างค่ะคุณครูพี่เจน นักเซลฟี่ของโรงเรียนเรานี่เอง โซนปิ้งย่างจะมีพี่ฝนกับพี่ใหญ่นะคะยิ้มสู้ ไปต่อไปผอ.เราเองค่ะ เป็นพระเอกมิวสิกเลย ตอนนี้ยกมือ bye bye หนึ่งแมทในมือถือน้ำเก๊กฮวยนะคะทุกคน ตอนนี้แหละค่ะคุณครูสุคน คุณครูกุศลคุณครูที่จะเกษียณของเราในปีนี้ อายุ 60 แล้วดูสิคะ 60 ยังแจ๋วไหมคะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟัง
รู้สึกอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะ happy ไหม หัวใจพองโต ทำยังไงหัวใจพองโต
ต่อไปจะมาฟังความรู้สึกกันนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณ ครับมีความสุขในทุกๆวันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่สุคน เราอยู่ด้วยกันนานหลายปี แล้วก็บางครั้งก็จะมีการพูดจาไม่เพราะกันบ้างเถียงกันบ้าง แต่ก็ พอสุดท้ายเราก็เคลียร์ใจกันไม่มีอะไรติดค้างกันนะครับพี่สุคน แล้วก็พี่สุคนเป็นพี่สาวที่น่ารักมาก ในบางครั้งอาจจะพูดตรงกัน ไม่ตรงกันบ้าง แย้งกันบ้าง แต่ก็สุดท้ายก็ยังรักพี่สาวที่น่ารักคนนี้ขอให้พี่สาวมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะพี่คนเกษียณแล้วนะคะทำไมหน้ายังเด็กอยู่เลยคะ ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณในช่วงเวลาหนึ่งที่ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีนะคะ ขอให้พี่มีความสุขในชีวิตบั้นปลายแล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเราจะได้มาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกษียณนะคะป้าสุคนขอให้ป้าสุคนมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รักและคิดถึงตลอดไปนะป้านะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะป้าสุคนขอให้ป้าสุคนมีความสุขมากๆในชีวิตหลังเกษียณและก็มีคำเดียวที่อยากจะบอกป้าสุคนก็คือรักป้าสุคนนะคะ
หนึ่งสองสาม
เกษียณแค่ตัวหัวใจเกินร้อย ป้าสุคนขอให้ป้าสุคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าคายรักษารอยยิ้มแบบนี้เป็นนานๆนะคะ
สุขสันต์วัยเกษียณนะคะป้าสุคนขอให้ป้าสุคนมีความสุขมากๆ14 ปีที่อยู่โรงเรียนทองป้าสุคนทำผลงานให้โรงเรียนมากเลยและก็เป็นรอยยิ้มของทุกคนสุขสันต์วัยเกษียณค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะป้าสุคน ก็วันนี้มาเลี้ยงเกษียณป้าสุคนก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเราคุยกันทุกวันอยู่แล้วนะป้าสุคนเนาะแต่ละวันก็อยากจะบอกว่าขอให้ป้าสุคนมีความสุขมากๆป้าสุคนเป็นคนที่พลังงานบวกเยอะมากๆพลอยเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่ป้าสุคนไปอยู่ที่ไหน ก็จะมีแต่คนรักป้าสุคนจะออกไปอยู่ที่ คนเยอะหรือคนน้อยก็จะเป็นพลังงานบวกให้กับทุกๆคน ทุกวันนี้ป้าสุคนก็ยังเป็นพลังงานบวกให้กับพวกเราเสมอค่ะ ก็ขอให้ป้าสุคน เกษียณไปแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข ไปเที่ยวตามที่ฝันไว้ ขอให้ได้ไปต่างประเทศด้วยนะ ตามที่ฝันแล้วก็ ให้สุขภาพแข็งแรงนะ อย่าลืมไปดึงหน้าด้วยนะ ตามที่พูดกันไว้นะ
รักนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณค่ะครู เจอกันนิดเดียวแต่ผูกพันมากมายค่ะ เกษียณให้พักผ่อนนะคะคุณครู ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง และทำในสิ่งที่คุณครูรักนะคะ พักผ่อนและคิดถึงพวกหนูสองคนด้วยนะคะ ว่างๆกลับมากินส้มตำกันที่ห้องพักครูนะคะคุณครู
ค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ อยู่กับต้นไม้ <laughs> อยู่กับลูกนะคะ แล้วก็ อยากให้ปล่อยวางเรื่องคนอื่นเยอะๆนะคะ อยากเห็นครูมีความสุข เห็นคุณครูทุ่มเทแล้วก็ช่วยเหลือกับคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ จากที่สัมผัสมาเกือบปีนะคะ ก็หลังจากนี้ก็มีความสุขนะคะ แล้วก็กลับมาบ่อยๆนะคะ คิดถึงเสมอ ยินดีที่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้อยู่นานๆ แต่ว่าก็ด้วย ภาระนะคะ ด้วยเวลาก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าได้อยู่กันนานพอสมควร หลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเยี่ยมเยียนกันที่บ้านนะคะ โอเคค่ะ
รักนะคะ
โอเค
ขอให้พี่มีความสุข เอาออกมาไหม ขอให้พี่มีความสุขนะจ๊ะ รักจ้า จุ๊บจุ๊บ
ขอให้คุณครูสุคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวยวันสวยคืน
และนี่คือ คำอวยพรความในใจของพวกเราทุกคน คณะครู บุคลากรโรงเรียนวัดพิกุลทอง ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อคุณครูสุคนจันทรเดช ขอให้คุณครูสุคนเจอแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ว่างๆแวะกลับมาหาพวกเราที่โรงเรียนบ้างนะคะ รักป้าสุคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สอง สาม